ก็มาเริ่มเปรียบเทียบตั้งแต่ราคา แกะกล่องเปรียบเทียบของแถมต่างๆที่แถมมาให้ บอกกล่าวเล่าสเปคหน้าจอแสดงผล ระบบปฏิบัติการหน่วยความจำ เทียบเรื่องสเปคกล้องถ่ายรูปแล้วก็งานวิดีโอ เอาโทรศัพท์ไปลองถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ เอารูปภาพนะครับมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้รับชมจุดต่อจุด ทดลองฟังเสียงกระดิ่งหรือว่าลำโพง ทดลองชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็ทดลองความทนแบตเตอรี่ ลองเล่นดูเรื่องความร้อน และก็จะมีการทดลองเรื่องความเร็ว ทดสอบสปีดอินเทอร์เน็ต ทดลองโหลดแอปพร้อมกัน ทดลองเข้าแอปพร้อมกัน เราจะดูว่าเครื่องรุ่นไหนโหลดได้เร็วกว่ากัน เข้าเกมได้เร็วกว่ากัน สวัสดีครับ วันนี้ Tira Mobile ช่วงนี้นะต้นเดือนกันยายนปี 2025 นะครับ มีมือถือเปิดตัวใหม่ทั้ง 2 ค่ายเลยก็คือค่าย Samsung และก็ค่าย Redmi นะครับ Samsung ก็จะเป็นรุ่น Galaxy A07 นะครับ ส่วน Redmi จะเป็นรุ่น Redmi 15C ทั้ง 2 รุ่นนะตัวท็อปสุดตัวแพงสุดราคาเท่ากันอยู่ที่ 3,999 บาท มีข้อดีข้อเสียยังไง ตรงใจเพื่อนๆหรือเปล่า อย่างแรกนะครับไปดูราคากันก่อนเลย Redmi 15C แล้วก็ A07 รุ่นที่แพงที่สุดนะครับ เปิดตัวอยู่ที่ 3,999 บาท A07 ได้แรม 4หน่วยความจำ128 GB ในส่วนของ 15C ได้แรมเยอะกว่า 8 GB หน่วยความจำ 256 GB ในราคา 3,999 บาทเท่ากัน ส่วนรุ่นที่ถูกที่สุดของทั้ง 2 รุ่น A07 เปิดตัวอยู่ที่ 2,999 บาทเท่านั้น Redmi 15C เปิดตัวอยู่ที่ 3,499 บาท A07 จะได้เป็นแรม 4หน่วยความจำ 64 GB ในส่วน 15C ได้แรม 8หน่วยความจำ 128 GB ก็ราคารุ่นที่ถูกที่สุดนะครับจะต่างกันอยู่นะ ก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับมองไปที่ตัว 3,999 บาทเลย จะได้เปรียบเทียบราคา และก็สเปควัดกันจุดต่อจุด ส่วนถ้าชอบเครื่องที่ถูกที่สุดนะครับราคาประหยัดแน่นอนนะครับ A07 LTE ตอบโจทย์มากกว่า แต่ถ้าเพิ่มเงินมา 400 กว่าบาทนะครับ แน่นอนนะ 15C ได้แรมที่เยอะกว่า เอาข้อมูลการเปรียบเทียบพวกนี้นะครับไปตัดสินใจนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะสนใจสินค้าทั้ง 2 ชิ้นนี้นะ สามารถสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ได้นะครับ สามารถกดสั่งซื้อที่ลิงก์ Shopee ใต้คลิปได้เลยนะครับ เป็นเครื่องศูนย์เครื่องแท้ ส่งเร็วอย่างแน่นอนนะครับ เพื่อนๆลองสั่งดูนะ ไปดูการเปรียบเทียบจุดต่อจุดกันได้เลย ต่อมาหมุนหน้ารูปร่างขนาดและก็น้ำหนัก ในเรื่องความสวยงามความหรูหรานะครับ เพื่อนๆลองตัดสินใจกันดูนะครับนี่ครับ ชอบใครชอบมันนะ ชอบสีไหนก็จัดได้เลยนะ มาดูสิ่งที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือความยาว A07 ยาวอยู่ที่ 167.4 มิลลิเมตร 15C ยาวอยู่ที่ 171.56 มิลลิเมตร A07 กว้างอยู่ที่ 77.4 มิลลิเมตร 15C กว้างกว่าอยู่ที่ 79.47 มิลลิเมตร A07 บางอยู่ที่ 7.6 มิลลิเมตร 15C จะหนากว่านะอยู่ที่ 7.99 มิลลิเมตร ในส่วนของน้ำหนัก A07 หนักอยู่ที่ 84 กรัม Redmi 15C หนักอยู่ที่ 205 กรัม ถ้าชอบบางเบากระทัดรัดไปที่ A07 แต่ 15C เป็นมือถือที่แบตขนาดใหญ่แล้วก็จอใหญ่กว่านะ เครื่องก็เลยตัวใหญ่กว่า ตรงนี้นะครับแล้วแต่คนชอบนะ มาดูโดยรอบตัวเครื่องนะครับ ด้านขวาเป็นปุ่มเร่งเสียงลดเสียง และก็ปุ่มเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องปุ่มเดียวกัน ด้านล่างตัวเครื่องนะครับเป็นช่องลำโพง ค้นชาร์จ Type C นะครับ ช่องไมโครโฟน แล้วก็เสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรได้ทั้งคู่ ด้านซ้ายนะครับเป็นช่องใส่ถาดซิม ทั้ง 2 รุ่นนะครับสามารถใส่ได้ 2 ซิม แล้วก็เพิ่มเมมโมรี่การ์ดได้ทั้งคู่ ด้านบนนะครับ Samsung A07 จะมีไมค์ตัดเสียงรบกวน Redmi 15C จะไม่มี มาดูทางด้านของแถมภายในกล่องนะครับ Samsung A07 ช่วงนี้เปิดตัวใหม่นะ แถม wall charge 25 วัตต์มาให้ แต่ก็ยังไม่มีสิ่งที่ Redmi 15C มีก็คือ ฟิล์มที่ติดมากับหน้าจอนะครับนี่ครับ Redmi 15C จะมีฟิล์มใสที่ติดมาให้พร้อมใช้ได้เลย แล้วก็สิ่งที่อยากได้จาก Samsung นะครับก็คือเคสนะไม่มีมาให้นะครับ ก็สรุปเลยนะครับ ของแถมที่ครบเครื่องมากกว่าจะเป็น Redmi 15C นะ มีหัวชาร์จ มีสายชาร์จ เข็มจิ้มซิมคู่มือ เคสใส ฟิล์มติดด้านหน้ามาเรียบร้อยแล้ว A07 จะไม่มีฟิล์มติดนะครับ และก็ไม่มีเคสมาให้ จุดนี้ยังยกให้ Redmi 15C ที่ให้ของแถมครบเครื่องมากกว่า ต่อมามาดูสเปคกล้องถ่ายรูปของทั้ง 2 รุ่นสำหรับ A07 และก็ Redmi 15C นะครับ มีกล้องตัวหลัก 50 ล้านพิกเซลเท่ากัน จะต่างกันอยู่ที่เลนส์ช่วย A07 จะเป็นเลนส์ depth นะครับอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซล มากกว่า Redmi 15C นะครับที่มีเลนส์เสริมเล็กๆ หรือเรียกว่า auxiliary lens ในส่วนของกล้องหน้าทั้งคู่เท่ากันเลย 8 ล้านพิกเซล ไปดูตัวอย่างรูปถ่ายที่ได้กันเลยนะครับ เทียบรูปต่อรูปมุมต่อมุมกันไปเลย ก็มาเริ่มจากรูปภาพจากกล้องหลัง รูปนี้ครับถ่ายดอกไม้ในมุมเดียวกัน แสงเท่ากัน ใช้โหมดปกติในการถ่ายนะครับ รูปที่ได้จะประมาณนี้เลยเพื่อนๆลองตัดสินใจดูนะ ส่วนตัวนะครับรูปนี้ชอบไปที่ Redmi 15C มากกว่า ดูคมชัดมากกว่านิดหนึ่ง ต่อมาครับมาดูอีกหนึ่งรูป เป็นรูปถ่ายในที่แสงน้อยนะครับ รูปนี้นะครับถ่ายออกมาได้คนละโทนสี โฟกัสต้นไม้ด้านหลังซัมซุงจะดูชัดกว่า แต่ Redmi 15C โทนสีของตัวการ์ตูน จะดูคมดูละมุนกว่า ก็เรียกได้ว่าตัดสินใจยากนะครับรูปนี้นะ เพื่อนๆคิดว่าไงนะครับ ตัดสินใจกันดู ในส่วนของรูปนี้นะครับ ลองปิดไฟแล้วก็เปิดแฟลชนะครับ ถ่ายดู ภาพความคมชัดนะครับ A07 ทำได้ดีกว่านะรายละเอียดยังครบถ้วน ส่วน 15C เปิดแฟลชนะครับจะจ้าไปหน่อยทำให้ใบหน้ารายละเอียดต่างๆนะครับ มองไม่เห็น รูปต่อมานะครับ ดูรูปปั้นรูปนี้นะ ลองซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ สีสันเหมือนจริงจะเป็น A07 ในส่วนการเร่งแสงเร่งสีให้ดูคมชัดขึ้นจะเป็น 15C เพื่อนๆชอบโทนสีไหนนะครับ ลองตัดสินใจกันดู ในส่วนรูปนี้เป็นการถ่ายผลส้ม โทนสีความสว่างของ A07 จะดูสว่างกว่านะครับ ซูมเข้ามาอีกนิดนึง รูปนี้นะครับชอบความสว่างไปที่ A07 นะ ดูคล้ายสมจริงมากกว่า 15C จะดูมืดครึ้มไปนิดนึงนะครับ มาดูการถ่ายเหรียญ10 ระยะใกล้กันครับนี่ครับ ซูมเข้ามาดูอีกนิดนึงนะ รูปนี้ตัดสินใจยากออกไปคนละโทนสีเลย นี่ครับเพื่อนๆลองตัดสินใจกันดูนะครับ ดูความคมชัดต่างๆ น่าจะพอๆกันตัดสินใจยากนะครับสำหรับรูปนี้ มาดูการถ่ายธนบัตรแบงค์ร้อยนะครับ ซูมเข้ามาดูอีกนิดนึงดูลายเส้นความคมชัดของเอกสาร ส่วนตัวนะครับชอบไปที่ Redmi 15C นะ ดูสว่างสีสันสดใสมากกว่า A07 นะครับภาพจะดูมืดไปหน่อยสำหรับรูปนี้ ในที่แสงและก็สภาวะเดียวกัน ต่อมามาดูรูปภาพกลางแจ้งกันบ้างสำหรับรูปนี้นะ สีสันสมจริงจะไปทาง Samsung A07 ส่วน Redmi 15C จะเร่งแสงสีต่างๆ ให้ดูจ้าขึ้น ดูสว่างขึ้น ก็รูปนี้ตัดสินใจยากนะครับเพื่อนๆ ชอบแนวไหนแนวสว่างหรือว่าแนวสมจริงลองตัดสินใจกันดู มาดูการถ่ายบุคคลจากกล้องหลังกันบ้าง นี่ครับรูปถ่ายน้องนานี้นะ A07 นะครับจะดูขาวกว่า ส่วน Redmi 15C นะครับจะให้แสงที่จ้ากว่านิดนึง อมส้มไปนิดนึง ก็สวยคนละอย่างกันครับรูปนี้นะ เสื้อสีฟ้าจะติดอมส้มไปนิดนึงสำหรับ Redmi 15C ลองตัดสินใจกันดูนะครับรูปนี้นะ รูปต่อมาเป็นรูปถ่ายจากกล้องหลังนะครับในโหมดหน้าชัดหลังเบลอ โทนสีผิวต่างๆที่ได้จะประมาณนี้เลย ส่วนตัวนะครับชอบไปที่ A07 มากกว่านะ สีผิวต่างๆ จะดูขาวดูเนียนดูสดใสมากกว่า Redmi 15C จะดูครึ้มๆดูอมส้มไปนิดนึงนะครับ เสื้อสีฟ้าก็จะอมส้มไปนิดนึงสลับรูปนี้ ต่อมามาดูรูปถ่ายจากกล้องหน้ากันบ้าง สีผิว skin tone ก็จะต่างกัน กล้อง 8 ล้านความคมชัดพอๆกัน A07 สีสันจะสมจริง Redmi 15C จะดูสีสันจัดจ้านกว่านิดนึงนะครับ ปรับแสงปรับฟิลเตอร์ต่างๆ ขึ้นมานิดนึง ก็ตัดสินใจยากนะครับรูปนี้นะ ลองเก็บไว้เป็นข้อมูลแล้วกันครับ รูปถ่ายในมุมเดียวกันนะครับ เป็นโหมดหน้าชัดหลังเบลอหรือว่าโหมดบุคคล การตัดขอบต่างๆนะครับ ตัดได้พอๆกันเลย สีผิว skin tone ต่างๆนะครับ โทนสีผิวต่างๆนะครับริ้วรอยต่างๆ ที่ได้จะประมาณนี้เลย เพื่อนๆลองตัดสินใจกันดูนะครับ ตัดสินใจยากนะรูปนี้นะ มาดูรูปถ่ายน้องนานี่กันบ้างนะครับ เป็นโหมดปกติของกล้องหน้านะครับ ทั้งสองรุ่นนะครับ ถ่ายออกมาได้นะ คนละโทนสีกัน ก็ดูสวยไปคนละแบบนะ เพื่อนๆลองตัดสินใจกันดู อีกหนึ่งรูปนะครับเป็นโหมดหน้าชัดหลังเบลอ ของกล้องหน้านะครับ โทนสีความคมชัดที่ได้จะประมาณนี้ เป็นส่วนหนึ่งของข้อมูลนะครับ เพื่อนๆเอารูปพวกนี้นะ ไปประกอบการตัดสินใจได้เลย ดูแล้วครับสวยคนละแบบคนละมุมกัน จุดนี้แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนมอง ต่อมาครับบนด้านจอแสดงผลของทั้งสองรุ่น เริ่มจากชนิดหน้าจอเลย A07 เป็นจอ PLS LCD ส่วน Redmi 15C เป็นจอ IPS LCD ก็ประเภทจอพวกนี้นะครับ Samsung นะ A07 จะสีสันจัดจ้านกว่านิดนึง แดงเป็นแดงดำเป็นดำ แต่โดยรวมนะครับยังเป็นจอ LCD เช่นเดียวกัน จุดนี้ครับให้ Samsung ดีกว่านิดหน่อยนะประเภทของจอนะครับ มาดูโครงสร้างหน้าจอทั้งคู่จะเป็นจอติ่งแบบหยดน้ำ สังเกตนะครับติ่งหยดน้ำของ Samsung จะดูเล็กกว่านิดนึงนะ เรียกง่ายๆเป็นแบบตัว U นะครับ 15C เป็นแบบตัว V ติ่งจะดูใหญ่กว่านิดนึง จุดนี้ Samsung ดูสวยกว่านะ ต่อมาดูทางด้านขนาดของหน้าจอ A07 ขนาดจออยู่ที่ 6.7 นิ้ว จอเล็กกว่า Redmi 15C อยู่ที่ 6.9 นิ้ว ถ้าเพื่อนๆชอบมือถือจอใหญ่กว่านะครับ Redmi 15C จอจะใหญ่กว่า ต่อมามาดู refresh rate ของหน้าจอ A07 ปรับได้สูงสุดอยู่ที่ 90 Hz น้อยกว่า Redmi 15C ปรับได้สูงสุดอยู่ที่ 120 Hz นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดูนะ ปรับไปสูงสุดเลยนะ ที่ทำได้นะครับ 90 Hz เทียบกับ 120 Hz มาลองเล่น YouTube นะพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับ เขี่ยไปพร้อมๆกัน ดูที่ความเนียนตานะ จอเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ตัวหนังสือวิ่งนะครับ การกระตุกของตัวหนังสือต่างๆนะครับ ดูแล้วนะ 15C จะดูเนียนตามากกว่านะครับ ตามสเปคเลยนะ 120 Hz เทียบกับ 90 Hz ต่อมาครับในระหว่างอธิบายนะ เราจะเปิด YouTube สูงสุดที่ A07 ทำได้นะครับ 1440p หรือว่าประมาณ 2K ส่วน 15C นะครับ ดู YouTube อยู่ที่ 2160p หรือว่าประมาณ 4K ได้เลยนะครับ ปรับไปสุดเลยนะนี่ครับ เดี๋ยวปรับ 15C ไปแค่ 1440 พอครับ เพราะว่าต้องดูด้วยนะครับว่าปรับไปสุดนะ มีการกระตุกหมุนค้างหรือเปล่า ถ้าเน็ตแรงๆ Wi-Fi แรงๆนะครับ เล่นได้แน่นอน มาดูค่าความละเอียดของหน้าจอทั้ง 2 รุ่นนะ เท่ากันเลย 1600 คูณ 720 พิกเซล หรือว่าประมาณ HD+ นี่ครับ สีสันจัดจ้านทั้งคู่นะ สีสันต่างๆนะครับ เพื่อนๆลองตัดสินใจกันดูนะ ตัดสินใจยากนะครับรูปนี้นะ สีของ 15C จะดูสว่างดูจ้าๆกว่า แต่มิติของรูปภาพนะครับ แดงเป็นแดงดำเป็นดำ จอ PLS ของ Samsung จะดีกว่านะ นี่ครับ ไม่จ้าออกขาวจนเกินไป ส่วนถ้าเพื่อนๆชอบจอใหญ่ๆนะครับ ดูคอนเทนต์เต็มตานี่ครับ 15C ตอบโจทย์มากกว่านะ จอขนาดใหญ่กว่า ก็ดีอย่างเสียอย่างนะครับทั้งคู่เลย ต่อมามาดูค่าความสว่างที่เล่นกลางแจ้งของทั้งคู่นะครับ A07 ตามสเปคเลยนะครับ ค่าความสว่างจะอยู่ที่ 800 นิต ส่วน 15C ค่าความสว่างสูงสุดจะอยู่ที่ 810 นิต ก็ดูแล้วค่าความสว่างไม่ต่างกันมากนี่ครับมาดูตัวอย่างกลางแจ้งกันเลยนี่ครับ ทั้งสองรุ่นเล่นกลางแจ้งนะ ก็ถือว่าพอเห็นพอใช้ได้นะครับสำหรับมือถือที่ราคาประหยัด มาดูทางด้านระบบปฏิบัติการนะครับสำหรับทั้ง 2 รุ่นรันมาพร้อมกับ Android 15 เวอร์ชันล่าสุด ในส่วนของ Samsung นะครับก็จะเป็น One UI 7.0 ทางด้าน Redmi 15C Xiaomi Hyper OS 2 ในเรื่อง UI ต่างๆนะครับการจัดฟอนต์รูปแบบไอคอนตัวหนังสือการตั้งค่าต่างๆนะครับส่วนตัวนะมองไปที่ One UI ของ Samsung นะครับเล่นง่ายครบเครื่องมี Auto Blocker นะครับมาดูสิ่งสำคัญนะครับก็คือชิปเซ็ต A07 จะใช้เป็นตัว Helio G99 ในส่วนของ Redmi 15C จะใช้เป็นตัว Helio G81 Ultra ชิปตัวไหนจะแรงประสิทธิภาพดีกว่ากันนะครับเราจะมาสรุปผลจากคะแนนทดสอบAnTuTu กันไปเลยนะครับ Galaxy A07 LTE นะครับ test ออกมาได้นะคะแนนรวมอยู่ที่ 402,517 คะแนน มากกว่า Redmi 15C นะครับอยู่ที่ 208,397 คะแนน แบ่งเป็นคะแนน CPU นะครับประมาณนะ130,000มากกว่า 82,000 ของ 15C อย่างชัดเจน ในส่วนของ GPU A07 นะครับใช้เป็นตัว Mali G57 MC2 ก็คะแนนนี้ครับประมาณนะ 75,000 มากกว่า Mali G52 MC2 ของ Redmi 15C ก็สรุปเลยครับชิปเซ็ตของ A07 LTE นะครับมีประสิทธิภาพการทำงานที่ดีกว่าแรงกว่า ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบชิปแรงๆนะครับไปที่ A07 เลย มาดูจุดเด่นของ 15C กันบ้างนะครับก็คือหน่วยความจำนะในราคานะครับ 3,499 บาท ได้แรม 8 หน่วยความจำ 128 GB ในส่วนตัวท็อปสุดเลยนะครับแรม 8 หน่วยความจำ 256 GB ราคาอยู่ที่ 3,999 บาท เมื่อไปเทียบกับ Samsung A07 นะครับรุ่นที่แพงที่สุดนะ 3,999 บาท ได้แรม 4 หน่วยความจำ 128 GB ก็ได้แรมมากกว่า 1 เท่าตัวเลยนะครับในส่วนของ A07 ตัวถูกสุดนะครับ 2,999 บาท ได้แรม 4 หน่วยความจำ 64 GB ถ้าเน้นหน่วยความจำเยอะๆนะครับแรมสูงนะไปที่ 15C ไปเลยนะครับมีข้อดีข้อเสียคนละอย่างนะครับสรุปนะครับ A07 LTE ชิปแรงกว่านะในส่วน 15C ได้แรมแล้วก็รอมเยอะกว่าเกือบ 1 เท่าตัว ต่อมาดูตัวอย่างคลิปที่ได้กันเลยนะครับเทียบจุดต่อจุดและก็เสียงไมค์
สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอจากกล้องหน้านะด้านซ้ายจะเป็น Samsung Galaxy A07 LTE นะครับ
หรือว่ารุ่นที่รองรับ 4G ด้านขวานะครับจะเป็น Redmi 15C นะครับทั้งคู่นะถ่ายวิดีโอได้เท่ากันเลยนะครับ Full HD นะ
1080p 30 เฟรมต่อวินาทีนะครับยืดไปสุดแขนเลยนะนี่ครับมุมที่ได้จะประมาณนี้มาเทศบาลที่เดิมนะครับนี่ครับเมื่อคืนฝนตกนะ
นี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 นะครับเดินช้าๆนะครับอยู่ใกล้กับถนนประมาณไม่เกิน100 เมตรนะครับก็จะมีเสียงรถหน่อยนะครับในระหว่างนี้นะเพื่อนๆนะ
ฟังเสียงไมค์ไปด้วยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 เสียงไมค์ชัดไหมครับ 1 2 3 4 5 6
7 8 9 0 ยืดไปสุดแขนนะครับ ระยะระหว่างไมค์นะครับกับใบหน้ามุมที่ได้นะครับ มุมกว้างสุดจะประมาณนี้ 2 3 4 5 6 7 8 9 0 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 นะครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วนะครับ 1 2 3
4 5 6 7 8 9 0 เดี๋ยวไปดูคลิปจริงกันเลยครับ
คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอจากกล้องหลังนะครับ Samsung Galaxy A07 อยู่ฝั่ง
ซ้ายนะ ฝั่งซ้ายถือมือซ้ายนะครับ Redmi 15C อยู่ฝั่งขวา ใช้มือขวาครับถือนะครับ นี่ครับ ดูสีสันของเครื่องเล่นนะ สีสันของท้องฟ้านะครับ
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนกำลังจะตกแล้วนะครับ วันนี้นะ นี่ครับ เวลาประมาณนะครับเกือบ 11 โมงแล้วนะ แต่ว่าฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ดูสีสันของ
เครื่องเล่นต่างๆนะครับ นี่ครับ มาดูความละเอียดของวิดีโอนะ ประมาณนะครับ 1080p 30 เฟรมต่อวินาทีเท่ากันเลย เมื่อไหนตัดเสียง
รบกวนดีกว่ากันนะครับ ก็จะมีเสียงรถวิ่งผ่านหน่อยนะ อยู่ใกล้ถนนนะครับ เดินช้าๆดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 นะครับ
ดูสีสันของเครื่องเล่นเป็นหลักนะครับ สีเหลือง สีส้มต่างๆนะครับ 1 2 3 4
เป็นวิดีโอจากกล้องหลังนะครับของ Samsung A07 นะ และก็ Redmi 15C Full HD 30 นะครับ 1 2 3 4
5 6 7 8 9 0 นะครับ นี่ครับ ไม่มีการสั่นทั้งคู่นะ เราจะดูว่าเครื่องรุ่นไหนนะครับ ออกแบบการสั่นได้ดีกว่ากันนะ เดินช้าๆนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ต่อมาครับมาลองฟังเสียงกระดิ่งหรือว่าลำโพง ลองปรับเสียงสูงสุดนะครับไปที่ 100%ส่วน Redmi 15C นะครับปรับได้สูงสุดที่ 200%นะครับ
We will fly above the sky. We are heroes tonight. Fly above the sky. We are heroes tonight. We are heroes tonight.
จากการฟังเสียงสดๆนะ เสียงของ Redmi 15C เสียงดังกังวานดีกว่านะครับ ระบบชาร์จและก็แบตเตอรี่ ตามสเปคเลยนะครับ แบตเตอรี่ A07 LTE ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์น้อยกว่า Redmi 15C อยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์ในเรื่องการชาร์จนะครับ A07 ชาร์จเร็วอยู่ที่ 25 วัตต์ Redmi 15C ชาร์จเร็วอยู่ที่ 33 วัตต์ เรามาดูการทดลองนะครับ ทดลองชาร์จแบตเตอรี่พร้อมกัน และก็ทดลองความทนแบตเตอรี่ เราจะมาทดลองชาร์จแบตเตอรี่ 10 นาที ก่อนชาร์จแบตเตอรี่คงเหลืออยู่ที่ 80% เท่ากัน โดยใช้ชุดชาร์จที่แถมมาให้ในกล่องและก็นอกกล่อง ไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ 10 นาทีผ่านไปนะ Galaxy A07 LTE แบตเตอรี่จาก 80 เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 90% Redmi 15C เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 91% นี่ครับ ตามสเปค 33 วัตต์ของ Redmi 15C นะ ชาร์จเร็วกว่านิดหน่อยนะครับ 10 นาทีต่างกันแค่ 1% เท่านั้น การทดลองอาจจะมีการคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับ ตามทศนิยมในการชาร์จ ต้องขออภัยนะครับ redmi 15C ตอนทดลองชาร์จนะครับ จะอยู่ฝั่งซ้ายนะนี่ครับ ยึดตามตัวเลขได้เลยนะ ต่อมาครับมาทดลองความทนแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ของ A07 แล้วก็ 6,000 มิลลิแอมป์ของ 15C เราได้ทำการชาร์จแบตเตอรี่ตัวเครื่องนะครับเต็ม 100% ทั้งคู่ เปิด YouTube ยาวๆเลยครับ ดูยาวๆเลย ปรับ volume เสียงเท่ากัน ปรับแสงหน้าจอเท่ากัน ต่อ Wi-Fi ตัวเดียวกัน ผ่านไป 2 ชั่วโมง A07 แบตเตอรี่ลดลงเหลือ 88% 15C แบตลดลงเหลือ 93% A07 ลดลงไป 12% 15C ลดลงไป 7% ตามการทดลองนี้นะครับแบตเตอรี่ 15C ทนกว่านะ หลังจากที่เราโหลดแอปเสร็จลองเล่นมาดูเรื่องความร้อนนะครับ A07 ร้อนมากถึง 40 องศาเลย ในส่วน 15C ร้อนประมาณนะครับ 37.5 องศา การจัดการความร้อนนะครับ 15C ทำได้ดีกว่านะนี่ครับ เอามือแตะๆดูนะค่อนข้างอุ่นค่อนข้างร้อนเลยนะครับนี่ครับ ก็เป็นข้อมูลจริงๆนะครับเพื่อนๆลองตัดสินใจกันดู มาเริ่มต้นจาก Wi-Fi นะทั้งคู่รองรับ Wi-Fi 2.4 GHz และก็ 5 GHz เหมือนกัน แต่สำคัญนะครับจะอยู่ที่ระยะรับสัญญาณ ดูจากระยะห่างนะครับ Redmi 15C นะรับสัญญาณได้ไกลกว่า เพราะว่านะครับ Wi-Fi จากข้างบ้านนี่ขึ้นมาเยอะกว่า ดูเป็นข้อมูลนะครับ เรามาลองต่อ Wi-Fi 5 GHz ดูนะครับ ทดสอบสปีดอินเทอร์เน็ต A07 ทดสอบออกมาได้ 270 เมกะบิต per sec น้อยกว่า 15C อยู่ที่ 290 เมกะบิต per sec เดี๋ยวเราจะมาลองโหลดแอปพร้อมๆกันนะครับ เราจะดูว่าเครื่องรุ่นไหนโหลดได้เร็วกว่ากัน มาเริ่มจากเกม PUBG นะครับสำหรับเกมแรกเกม PUBG A07 โหลดได้เร็วกว่านี่ครับ ทางด้านของ Redmi 15C ยังโหลดไม่เสร็จ มาลองเกมที่ 2 นะครับ เป็นเกม ROV สำหรับ ROV A07 โหลดได้เร็วกว่า นี่ครับ A07 โหลดเสร็จเรียบร้อยนะ 15C กำลังติดตั้งอยู่ มาลองดูเกมที่ 3 นะครับ กดติดตั้งได้เลยนะ นี่ครับ Coin Master ปึ๊บ นี่สำหรับเกมนี้นะครับ 15C ติดตั้งได้เร็วกว่านะ เนื่องจากเป็นเกมไฟล์เล็กๆนะครับ เวลาก็จะใกล้เคียงกัน ต่อมาครับมาทดลองเข้าแอปพร้อมๆกันนะ เริ่มจาก Facebook 1 2 3 ปึ๊บ นี่ครับ A07 นะครับ เข้าได้เร็วกว่านิดหนึ่งนะ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะครับ มาลองเข้าเกม ROV พร้อมๆกัน ก็ไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ROV A07 ทำได้ดีกว่านะนี่ครับ เกมที่2นะครับเป็นเกม PUBG นะปุ๊บนี่ครับ ดูแล้วนะครับ A07 เข้าได้เร็วกว่านี่ครับพร้อมเล่นไวกว่านะนี่ครับการดาวน์โหลดทรัพยากรเกมต่างๆนะครับ A07 LTE ทำได้ดีกว่า มาลองดูอีกเกมกันบ้างนะครับนี่ครับ เกมนี้นะ A07 ก็เข้าได้เร็วกว่านี่ครับการเข้าเกมการโหลดทรัพยากรของเกมนะครับ A07 ทำได้เร็วกว่า พร้อมเล่นมากกว่า ก็สรุปไปเลยนะครับความเร็วในการโหลดเกมเข้าเกมเข้าแอปต่างๆ โดยรวมนะครับ A07 LTE นะทำได้ดีกว่า